จ๊ะเอ๋คุณนาย <laughs> เป็นไงคะวันนี้ อาการดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ไหม ฮะ โอเคดีขึ้น วันนี้ให้กินข้าวเองเลยบอกดีขึ้น ตื่นเก้าโมงค่ะ ให้คุณนายเดินเองแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ วันนี้ ทำความสะอาดร่างกายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทีจะให้คุณนายทำเอง วันนี้จัดให้เต็มๆเลย นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดเชื้ออีก ล้างตูดล้างก้น จัดให้ชุดใหญ่เลยแล้วก็คงจะต้องจัดแบบนี้ทุกวัน เพราะว่าเดี๋ยวคุณนายติดเชื้อเวลาให้ทำเองก็เหมือนเอามือแหย่เข้าไปเกาเกาเกามันก็ไม่เกลี้ยง ป้องกันไว้ดีฝ่าตามแก้ไข เพราะคุณนายไม่อยากไปโรงพยาบาลเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาอีกเหนื่อย เหนื่อยทั้งคนดูแลเหนื่อยทั้งคนป่วย คนป่วยก็จะร้องกลับบ้านคนดูแลก็จะเป็นลม เฮ้ย ดูแลวนไปค่ะ วันนี้มีข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มอันนี้เราจะใส่ข้าวเหนียวหน่อยนึงจะได้นิ่มๆอ่ามอันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับค่ะ พยายามให้กินไข่เยอะๆมันจะเบื่อหน่อยแต่มันต้องอดทนค่ะกินไข่เยอะๆแล้วก็มีหมูด้วย คุณนายก็วันนี้ดีขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ยอมลุกเลย เมื่อวานนี้ไม่เอาประเทศเลยค่ะ นอนเป็นตุ๊กตาล้มลุก นั่งแล้วก็หงายนั่งแล้วก็หงาย <laughs> วันนี้ดีขึ้นหันมาทางนี้ค่ะคุณนายค่ะเออ กินค่ะอ้าม เสร็จแล้วเราจะมียา นี่ ยาก็จะเป็นยาสามตัวค่ะ โรคหัวใจแล้วก็บำรุงแล้วก็กระดูก อันนี้ก็ตามปกตินะคะ ในนี้อยากกินขนมหวานอะไรไหนบอกมาดิออเดอร์เดี๋ยวจะจะจัดให้ ตั้งใจจะแคะขนมครกให้คุณนายนะวันเนี้ย เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนค่ะคนแคะขนมครก เวลาพอทำอะไรเสร็จแล้วเวลาเราได้นอนแล้วไม่อยากลุก เหมือนอยากพักผ่อน เลย <laughs> โอ้ย อากาศก็ร้อนร้อน ฝนตกเมื่อคืนนี่ยังตกอยู่เลยอ่ะปล่อยๆสู้กันไปค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะคุณนายไม่ต้องไปดูวิวแล้วกินข้าว กินข้าวเลยนะคะเอ้ยกินกันหมดแล้วอ้ามเก่งจังเลย เก่งค่ะ ให้ให้แรงเสริมเยอะๆ คุณนายจะได้สดชื่น นี่เป็นไงมีทั้งแหวนมีทั้งกำไลเต็มไปหมด สาวๆชอบค่ะสาวๆไม่ได้ไม่มีโอกาสใส่คุณนาย ใส่ตอนวัยนี้แหละไหนนะเล็บเล็บแดงหมด